กับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องวันนี้เป็นวันศุกร์พี่น้อง เอฟ ซี เด้อ วันนี้เป็นวันศุกร์มีตำลาวเด้อพี่น้องเจ๊เอี้ยงขายตำลาวเด้อมื้อนี้ <coughs> วันนี้เปิดร้านตำส้มครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันที่ยี่สิบสองเป็นวันศุกร์ รูปแบบแนวทาง ก็คือ ศุกร์ที่ผ่านมาขอโทษขออภัยแฟนคลับแฟนช่องครับเข้าแต่เลขวิ่ง หลายสำนักเป็นที่การบัดขับงวดที่ผ่านมา วันนี้ เป็นมือดีพี่น้องเป็นวันศุกร์ ที่นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางตำลาวเจ๊เอี้ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานน้ำเนยด้วยพี่น้องด้วยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยกันครับพี่น้องเนาะ พอไลค์สียายห่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับไปบอกไปจาครับเจ๊เอี้ยงครับ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเจ๊เอี้ยง
อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีทางช่อง
มื้อนี้วันศุกร์
YouTube ค่ะสำหรับตำลาวค่ะ
เนี่ย มื้อนี้วันศุกร์พี่น้อง
ตำลาวตำลาววันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ค่ะตำลาววันศุกร์ที่
เออ
ยี่สิบสองอ่างวดที่ผ่านมาค่ะขอโทษขออภัยค่ะท่านผู้ชม <laughs> จับคู่กระดานหลุดค่ะท่านผู้ชม เข้าได้แค่วิ่งลูด บนกันล่างล่างกันบนค่ะ
เข้าไปที่เจ็ด
เข้าที่เจ็ดค่ะท่านผู้ชมเข้าที่เจ็ดแต่ว่าเอส อ่าบ่ได้จัดเจ็ดห้าค่ะเพราะว่าในตาราง สายจับมันนะบ่มีค่ะท่านผู้ชมมันจะมีแค่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสาม แอดเน้นไปที่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามแต่ว่าออกเจ็ดห้าเนาะ
แล้วบองและบอลเป็นกันเบิด
<laughs> แต่ว่าก็มาถึงอยู่ค่ะมาถึงอยู่บนอยู่มาถึงบนอยู่
เออ
เอ่อแต่ว่าสูตรล่างหลุดค่ะ ตารางก็หลุดค่ะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ขอโทษขออภัยค่ะเพราะว่าทำไปตามสูตรมันจะเข้ามันจะเดินมันก็อยู่ที่สูตรค่ะ
และบอง และมองและบอลเป็นที่กันพี่น้องเอฟ
แม่นค่ะ
ซี ก่อนจะชมคลิป
แอดก็สังเกตว่าคือกันแหละค่ะเป็นคือแอดอยู่
ก่อนจะชมคลิปนี้ จะเริ่มนะพี่น้องมีข่าวเตือนไปพ่อเจ๊เอียงอยู่หน้าเฟซหรืออยู่หน้าเพจ
ค่ะแม่
จะสินาพี่น้อง เอฟ ซี กะบ่มีเรียกคนเข้ากลุ่ม เรียกคนเข้าไล่
ทั้งหน้าเฟซแอดบ่มีค่ะคือบ่มีอ่าไม่มีบ้านไม่มีกลุ่ม
เออ
อ่าไม่มีเข้าไลน์แล้วก็ไม่มีอ่าสมัครสมาชิกแล้วก็บ่มีถล่มเจ้ามือ
เออ
ชุดถล่มเจ้ามือนี่บ่แม่นแอดนะท่านผู้ชม
พูดได้ เออ
คือปลอมค่ะปลอมแต่ว่าเพิ่นเอารูปเอ่อหน้าตาของแอดนี่ไปนั่งไว้ค่ะท่านผู้ชม
เขา เก่งนี่ลีเนาะพวกนี้เนาะเฮ็ดเนาะจีบแต่แดนเนาะ
อ่า เอาของเขาไปนั่งไว้ก็คือถล่มเจ้ามือ ท่านใดที่เห็นแล้ว บล็อกออกได้เลยค่ะบล็อกออกได้เลยเพราะว่าแอดไม่เคยมีค่ะแอดจะมีแต่หน้าเฟซค่ะท่านผู้ชมหน้าเฟซแล้วก็ ช่อง YouTube แบบนี้ค่ะแอดก็จะลงทางช่อง YouTube แล้วก็หน้าเฟซค่ะ หน้าเฟซนี่มันก็จะมี ช่องยาเอี้ยงคือเก่าแล้วก็เอื้องอินกง แล้วก็เจ๊เอี้ยง Channel เหมือนกัน ทางช่องยูทางช่อง YouTube นี่ก็จะเป็นเจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ อาจารย์แหล่ YouTube นี่มีสองช่องค่ะท่านผู้ชม ติดตามได้ค่ะท่านใดที่ว่ามันหาง่ายทางช่อง YouTube ก็หาได้ค่ะเอาได้ค่ะ อ่าเพราะว่า มันก็ละเอียดกว่าสำหรับท่านใดที่เห็นหนังสือค่ะ ละเอียดกว่าแต่ว่าถ้าโทรเข้ามาค่ะท่านผู้ชมถ้าโทรเข้ามาหาแอด อ่าอยากได้ตัวนั้นตัวนี้แบบนี้อันบางครั้งเขาก็เอาให้บ่เบิด บางครั้งก็จะบ่เห็นตัวอื่นแบบนี้ค่ะ แอดถึงอยากให้เบิ่งทางช่อง YouTube แล้วก็ หน้าเพจค่ะท่านผู้ชมกับหน้าเพจ ส่วนตำราวันที่ ยี่สิบสองวันศุกร์ก็คือมื้อนี้ค่ะคือมื้อนี้คือมื้อนี้ล่ะ ตำลาว สายตำลาว วิ่งรูดล่าง วิ่งรูดล่างกันบนค่ะวิ่งรูดล่างกันบน มาที่หนึ่ง ศูนย์กับหนึ่งค่ะมาที่ศูนย์กับหนึ่ง แอดวงกลมไปที่ ศูนย์ค่ะวงกลมไปที่ศูนย์ เป็นอย่างต้องคอยวงกลมที่ศูนย์ก็คือศูนย์มันมันชนค่ะท่านผู้ชมมันชน คือมันหลายสูตรกว่า สมมติว่ามีห้าสูตรศูนย์มาสี่สูตรแบบนี้ค่ะ ศูนย์ก็เลยเด่นค่ะศูนย์ก็เลยเด่นกว่า ส่วนตำลาว บนกันล่างสายบนกันล่าง สายบนกันล่างวิ่งรูดมาที่สามกับสองค่ะ
สามกับสอง
อ่าวิ่งรูดมาที่สามกับสอง
อ่า
อ่าวงกลมไปที่สาม เอ่อสามกับว่าแมนเท่ามักก็คือไปที่สูตรกับสูตรเอ่อได้ได้เยอะกว่าตัวนั้นกระเด็นค่ะ
สุ สูตรภาพไปบ่
แมนเพราะว่าเอาไปตามสูตร
อ๋อ
ตัวที่โมเดลก็มีความสามารถมาได้ตัวที่โมเดลก็มีความสามารถมาได้
เออ ก็จำเป็นต้องเข้าตัวเด่นสิ
แมนเพราะจำเป็นต้องเด่นแต่ว่าที่เขาเด่นก็คือเด่นตามสูตรเด่นตามสูตร
แล้วขวดแล้วคนหาถามหาจะตัวเน้น แล้วเชื่อมันไป
แมนตัวเน้น
แล้วเชื่อบ่บ่ไปออกตัวบ่เน้น
จ้าแมนกะขอโทษขออภัยสำหรับเออโทรมาจะได้ตัวเน้นนะเจ้เอออ่าฮะตัวเน้นให้มันก็บ่เข้ากับนี้ค่ะท่านผู้ชม
มีหลังคนโทรมาพี่น้อง เอฟ ซี ขอสามตัวเน้นๆแขนๆนะสิไปปลดหนีแล้ววะโอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี เป็นได้แค่แนวทางเด้อพี่น้องเอฟซี
ค่ะเป็นแค่แนวทางค่ะ
ไปพิจารณาเอาแนวทางให้ไปก็ได้
สำหรับตำราค่ะตำราชุดตาราง ตำราชุดตารางในตารางไม่ตัวใดแอด
มีศูนย์มีสามมีแปด มีสี่มีสองมีหนึ่งศูนย์สามแปดสี่สองหนึ่งพี่น้อง
ค่ะ ศูนย์สามแปดสี่สองหนึ่งค่ะ
อันนี้สูตรตาราง
อ่าสูตรตาราง
ตำเล่ามาแรง
สูตรตารางที่เราเคยเอาเข้าค่ะก็คืออ่า สูตรล่างสูตรบนแล้วก็สูตรบนเดินดีมันจะมีแค่สามสูตรค่ะที่เขาเอาเข้าตาราง
สิบเอ็ดหลุดสาม
อ่า รุดไปสองงวดติดแล้วค่ะท่านผู้ชมสองงวดติด
เออ
ท่านใดที่ว่า โอ้ยตารางมันหลุดสองงวดแล้วสองรอบแล้วอ่าคอยบอกน้ำตารางดอกอ่าก็มองเป็นแนวทางได้ค่ะเพราะว่า
เออ
เอ่อแอดนำเสนอเพราะความมันหลุดแม่
โมแน่เด้ มือนี้มือนี้มันหลุดไป
ถ้า
พักไปโดน
ถ้ามันได้เดินแล้วมันก็เดินยาวค่ะถ้าบ่เดินมันก็จะหลุดสต็อปเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม้
โอ
แต่แต่ก็มองเป็นแนวทางก่อนก็ได้เพราะว่ามันหลุดไปสองสองวันเนาะค่ะเนาะ
อืมบนแนวมานอนนี่พี่น้อง
เอ่อสำหรับ สายจับคู่
อืม
สายจับคู่ จับคู่ บนกันล่างโอล่างกันบนค่ะ
ล่างกันบนเด้อพี่น้องเด้อจับคู่ที่สี่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสามและหนึ่งห้า
ค่ะ วงกลม
วงกลมที่ห้าศูนย์และหนึ่งสามพี่น้อง เอฟ ซี
ห้าศูนย์และก็หนึ่งสามค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ชุดล่างกันบน
แม่น อ่าส่วนมากแล้วแอดก็จะมาเล่าให้ฟังอันหนึ่งแหละค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสำหรับตำราวสายคู่กันล่างกันบนหรือบนกันล่าง
บนกันล่าง
อันนี้บนกันล่างค่ะ
สองศูนย์สองสี่สองห้า สามสี่สามเจ็ดสามเก้าพี่น้อง เอฟ ซี เด้อวงกลมที่สองศูนย์และสามเก้าอันนี้บนกันล่าง
ค่ะ อันนี้บนกันล่างค่ะ
อืม
ส่วนมากแล้วสูตรของแอดนี่มันก็จะมาจับกันอยู่ที่ที่มันคู่กันอ่ะจะไม่ค่อยมาค่ะ
อืม
สมมติว่ามัน มันเด่นมาที่ศูนย์กับหนึ่ง
เออ
ความสามารถของมันก็คือหนึ่งศูนย์กับหนึ่งนี่มันจับกันได้บอ มันจับกันได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมแต่ว่า นานๆมันจะมาสักครั้งหนึ่งค่ะ
มันจะมานำกัน
แม่ที่จะมาน้ำกัน
อืม
แอดถึงบอกว่าถ้ามันเป็นเลขเด่นคู่กันกะเขาก็ไม่ค่อยจับ
ตัวใครจับ
ไม่ค่อยจับแต่ว่า สูตรนี้ค่ะท่านผู้ชม สูตรบนกับสูตรล่างเนี่ยค่ะท่านผู้ชม
เออ
ตัวบนกับตัวล่างเนี่ย
เออ
ตัววิ่งมันเนี่ย มาจับกันมาประจำค่ะ
มานำกันได้
แมนคือศูนย์กับหนึ่งแล้วก็สองกับสามเนี่ยระวังเลยค่ะ
โอ
มันก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสาม
้
แล้วก็ศูนย์สองศูนย์สามเนาะ
แม่น
แมน
รูปแบบแนวทางพี่น้อง
ถ้าบ้ากะจิบ้างวดหนึ่งหรือสองงวดแค่นี้ก็จับคู่กันไหมคือเรา
อืม
สำหรับสายสายจับคู่ของล่างกับบน ตัวเด่นมันค่ะ
อืม อืม
สำหรับตัวเด่น
มัน
ท่านใดที่ ยังเสียวเสียวว่ามันหลุด มันหลุดไปสองงวดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมแอดใจเบิ้งเลขเด่นไป
เออ อ่า
เด่นบนเด่นล่าง
อ่า
เอ่อมันจะมาจับคู่กันอ่ะดีประจำเลยล่ะค่ะ
เออ
ท่านใดที่ว่า งบงบพอน้อย งบน้อย
อืม
กันลองเอาจับกันลองเมืองค่ะ
เออ
อ่าคือบนแล้วก็ล่างนะคะมีสองหนึ่งกับเนี่ยก็สองสามแล้วก็ศูนย์หนึ่งค่ะ
เอาสูเอาตัวเด่นไปจับใส่กันบ้าง
แมน
อืม
ถ้าเป็นงบน้อยเอาตัวเด่นกับเด่นไปจับกันเลยก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
เออ
เพราะว่ามันมันจับกันมาสามงวดซ้อนเนาะว่า
อ่า
จับกันมาสามงวดซ้อนมันก็จะพักสองงวดสามงวดมันอาจจะมาอีกก็ได้
ฝากไว้เป็นแนวทาง
แมนก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านผู้ที่งบน้อย
หาพ่อได้ครับเขามาแรง
แมนค่ะ
อืมหาโชคหาหมานพี่น้อง เอฟ ซี อย่าลืม ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้ท่านทีมงานนำแหน่พี่น้องรูปแบบแนวทางตำลาว
ค่ะ ค่ะ
มาแรง มาลุ้นกันสิเพชรจิตจาดบ่พี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่ามันได้พักสูตรแล้วงวดที่ผ่านมาเนาะ
ค่ะ
พักสูตรจะพักแล้วงวดสองงวดจะกลับมาเดินดีคือเก่าล่ะ
ค่ะมันก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะสูตร
เดินมายาวๆสี่งวดหางวดหกงวดจะพักบางทีนะพี่น้องเอฟซีเอาโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็จะเอียงลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะมันก็พักของมันเอง ค่ะ